มหัศจรรย์ความสนุกแบบ Too much so much very much กับ 6 แขกรับเชิญที่พร้อมใจกันมาอาสาสนุกแบบครบรส
One, two, three, four, five I love you.
หัวใจดีเด่น เลี่ยมทองอยากจะรัก
DVD บันทึกการแสดงสดคอนเสิร์ตเบิร์ดอาสาสนุก Encore Plus Too much so much very much วันนี้ด้วยความคมชัดสูงสุดระดับ HD